ไอ้หนูส่งหัวใจหน่อยแล้ว โอ้โห เฮ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยไม่ไปแล้วนางกินแล้วเฮ้ย เอาแล้วครับเอา เฮ้ย เฮ้ย ไงล่ะ หิว
เอาน้องเบลรับวัน
ใคร รับรางวัล
ช่วงนี้ ที่นี่เขาไม่ค่อยจัดโต๊ะจีนลิงเลย
นี่การไม่ใช่ลพบุรี ลงไปรับรางวัลก่อน
พี่อยากแดกจริงจังอ่ะ
ตัวการ์ตูนกินไม่ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ดีๆยอดจะไปทิ่มหน้าแม่เขา เฮ้ย แม่ใจเย็นแม่
เฮ้ย
แม่ใจเย็น
เวรเฮ้ย
แม่ให้อาสันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นมึงอะใจเย็น
ให้อาสาร
ใจเย็นใจเย็นแม่
เราจะมีสารส่งมาเว้ย
ระวังระวังระวัง
เออควิดเลยเบลควิดเลยควิด
ใจเย็นใจเย็น
ควิดเลย
มึงก็อย่าไปจ้องหน้าแม่เขาด้วยแม่เขาขำ
บอกเอามาลัยมาจ่ายค่ายากู แน่ตีอีกเอ้า ครับ
เขาชอบไงเขาชอบ
ครับ ฮะ
แม่หอมหน่อยแม่หอมได้หอมได้ครับเอาหอมหน่อย
เฮียยุมั่วซั่ว
เอาเขาชอบมึงหอมหน่อย โอ้โห
โอ้
แล้วแป้งติดหน้าบานเลยแม่
แป้งกูติดเขาแต่น้ำลายเขาติดกู โอ้โหมึง อยู่กับพวกมึงเนี่ยเนาะ
เขาชอบไง
ขอบคุณครับ
เขาอุตส่าห์เอาอะไรมาให้ดูกันเห็นไหมนั่งโต๊ะ VP เลยนะ
เดินใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหเอาละเต็มละรางวัลใหญ่
ชื่นใจชื่นใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ มาพอให้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เขาคิดว่ามึงเป็นไอ้ไข่ไปเนี่ยเอาน้ำแดงมาถวายเนี่ย ฮะ
ครับ
ขาขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ครับ
ครับ
เอา
ขอบคุณครับ
โอ้โหไปเถอะโว้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูว่าพวกเรานี่ไม่น่าเล่นลิเกแล้ว
ไปทำอะไรอ่ะ
น่าขายของชำ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นี่เขาเห็นว่ากูเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแน่เลยเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใจโอ้ยให้เยอะเลยขอบคุณนะครับ เอ้ย เขาจะรู้ไหมว่าน้ำแดงเขาตีกับน้ำแดงกูอยู่อ่ะ
เอามึงพกน้ำแดงมาด้วยเหรอ
มีแต่ขวดอาจจะเล็กกว่าเขาหน่อย
น้ำแดงขวดลิตรกับยาคูอะ
นี่แล้วแกเข้าใจเนาะ
ทำไมอ่ะ
เอาเชือกมัดบนพวงมาลัยแล้วถ้าดีดโป๊ะเข้ากกหูกูเนี่ย
ไม่เป็นไรต่อไปรับรางวัลด้านนู้นก่อน
ขอบคุณครับ อาจจะเดินช้าสักหน่อยนะฮะ
เดินเร็วๆเนี่ย
กูก็อยากจะเร็วด้วยเนี่ยแต่มันตีกูอยู่เนี่ย
มันก็ประคองให้มันดีๆสิ ไอ้เบลหน้าเกลียดแม่เขาจ้องมึงเห็นไหมน่ะ
ผายมันเจ็บ
มึงนั่งให้มันเรียบร้อย
กูใจเย็นดิ
แม่เขาใส่เสื้อมึงด้วยเนี่ย
เออ มันจุกอ่ะ ขอบคุณครับ
อ๋อจุกที่อก
ขอบคุณ
ไอ้เบลเอาเบอร์โทรศัพท์ไว้โทรคุยเขาเชื่อกู ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณครับ อุ้ยแฟนคลับเลยนี่ไอ้
ขอบคุณครับ
ใส่เสื้อมึงด้วยไอ้เบล เห็นไหมนะ ไวๆเข้าอีดงจะแดกปลาหมึกหมดอยู่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
ครับขอบคุณครับ
โอ้เอาน้ำป่ะไอ้ดง
ไม่เอา
เอาน้ำเปล่ามีน้ำเปล่า
ไม่มี
เอาแบ่งจากกูไปขวดนึงเนี่ย
เอาเปล่า
เออช่วยๆกันหน่อย
มีเป๊ปซี่กับน้ำแดงมึงจะเอาขวดไหน
ไม่เอา
เอามาขวดหนึ่งให้ดงอ่ะมา
โอ้ยเจ็บ
เอามึงจะให้มันกินไม่ได้มาติดคอ
มันยังไม่หายว่ะ
เป็นไรล่ะ
ไม่หายังห้อยคออยู่
เออเนี่ย มึงหนีอะไรมาเนี่ย
เอ้ย อีนี่มันตามกูมามึงจัดการให้กูหน่อยดิ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
กูไปก่อนนะ
โชคดีทำกูไม่ตายซะก่อนคงได้เจอกัน
ไปแล้ว
ให้ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับรางวัล ข้าวเกรียบที่มีให้นะครับขอบพระคุณมาก
ครับ
อาจจะเชื่อผมเถอะวันนี้ข้าวเกรียบกับขายไอ้สายไหมขายดี จริง ไอ้ลิ้นพัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายรูป มึงแต่งหน้าอะไรของมึงเนี่ยวันนี้กูอำไม่ถูก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับเวลาสักครู่นะถ่ายรูปขอบคุณครับ แม็กนิ่งๆจึกเข้าเนื้อให้ คุณ
แม่เขาเล็งอยู่ เล็งขั้วหัวใจกู
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวยจังเลยพระน้องนาง
จริงเหรอ
นี่ขนาดเห็นข้างหลังนี่ยังอยากเห็นข้างหน้า
ขนาดหนูอยู่ตรงนี้พี่ยังชมแม่เขา
ไม่ใช่แม่เขาเอาขนมมาให้พี่ชมหนู
อ๋อเหรอ พี่ชมหนูเหรอ
จะรังเกียจไหมถ้าจะขอร้องเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงอยากจะเกี่ยวด้วยอ่ะ
โอ้โห กำลังอยากร้องพอดี
จริงป่ะ
อืม
โอ้โอ้ที่รักเอ่ยอยากบอกตามเชยว่าพี่ไม่เคยรักใคร เจ้า เป็นอะไรตา ย
มีหก จั่วสี่มาตายเลย
โอ้ย หายนะป๊อกเด้ง หันหน้ามาคุยกันเร็ว
ไม่เอาอ่ะ
น่ารัก หันหน้ามาคุยกัน ไม่มีอะไรจะพูดเหรอ
คำเดียว
ว่า
เชี่ย
อุ้ยทำไมมันคันอย่างงี้มันคันนะ
คันเหรอ
คันซิ
แหมมันไม่ใช่เนื้อคู่หนูสิ อยู่ไปก็เสียเวลาเปล่า เราหันมา จักกิมกับตกโต
จิ้งจกตุ๊กแกเหรอ
เออ
หันมาเนี่ยจะจูบปากเลยทำไมมันคันจังวะ
ได้เราหันไปจุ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 กันนะโอเคไหมนับหนึ่งสองสาม
เออ จ้าจ้าหนึ่ง
เอาเฮ้
วิ่งไหวไม่ได้หายมาตีกูเนี่ย
เอาแล้วเจ้า ศรราม
ไป
อยู่ไม่ได้